สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพกันต่อดีกว่า โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยเราจะพูดกันถึงนักสู้ที่ตอนแรกเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะ แล้วก็ไม่ได้เชียร์เขาเท่าไหร่ด้วย แต่ไปไปมาๆเนี่ยนะครับผมอ่านไปอ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงๆอ่ะแม่งน่าเชียร์ที่สุดในทุกคนเลยว่ะแบบผมอยากเชียร์คนนี้ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าอีกนะ คือแบบคู่พระพุทธเจ้าเห็นอยู่แล้วแหละว่าแบบโอ้โหมึงชนะชัวร์คือแบบมึงมาแบบล็อกผลน่ะคู่ล็อกผลน่ะแบบพระพุทธเจ้าเจอกับพญามารเอาอะไรไปแพ้วะถูกปะมันแบบมันล็อกมาแล้วว่าพระพุทธเจ้าชนะชัวร์แต่อย่างคู่ที่แปดเนี่ยนะครับผมการต่อสู้ระหว่างเทสลาและเบลเซบับอ่ะโอ้โหเดากันไม่ถูกเลยนะครับแล้วเทสลาจริงๆอ่ะตอนแรกผมก็แบบเออหมั่นไส้ในความแบบมองโลกในแง่ดีของแม่งนะคือแบบมึงสู้อะไรของมึงอ่ะโอ้โหมึงแบบไม่ไม่วิทยาศาสตร์มันมีทางออกเสมอแต่พออ่านตอนล่าสุดมาแล้วอ่ะผมเจอประโยคนึงที่แบบว่ามันทำให้ผมเปลี่ยนความคิดนั้นกับเทสลาไปเลยแล้วรู้สึกว่าเทสลาเนี่ยเป็นคนที่น่าเชียร์ที่สุดคือจริงๆอ่ะทุกคนก็จะมีความน่าเชียร์ในแบบของตัวเองถูกป่ะอย่างแบบเฮอร์คิวลิสอย่างเงี้ยก็จะมีความรักมนุษย์หรือว่าแบบแจ็คเดอะริปเปอร์เองอ่ะก็ยังมีความหลังของเขาที่ทำให้เรารู้สึกแบบอยากติดตามเลยหรือว่าตัวของซาซากิอย่างเงี้ยนะครับผมไอโคจิโร่อ่ะคือมันเท่ตรงที่ว่าแบบมึงเป็นผู้แพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อ่ะมันเลยแบบมันเท่อะแต่แบบอย่างริปโป้จริงผมก็เฉยๆนะเพราะว่าประวัติก็โอเคอ่ะก็แบบตามเรื่องตำนานที่เขาเล่ามาจะมีการใส่สีตีไข่เพิ่มไปหน่อยกับท่าจับทวนของแม่งอะไรแบบนี้ถูกไหมอดัมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เท่นะแต่อดัมเนี่ยจุดขายคือแบบเป็นมนุษย์คนแรกถูกปะแล้วก็นอกจากนี้เองมีจินซีนะที่ผมรู้สึกชอบเพราะว่าแบบอะอย่างไรเดนพัสซิว่าแม่งเป็นการต่อสู้ที่แบบว่าทั้งสองฝ่ายแม่งแบกความหวังของคนที่แบบอยู่ฝั่งตัวเองทั้งคู่มันไม่ได้มีอะไรมากอะแต่อย่างแบบจินซีกับเฮดิสอย่างเงี้ยโอ้การต่อสู้ของคนมีเกียรติทั้งคู่มาสู้กันถูกปะแล้วผมมาชอบคอนเซปต์ของจินซีเว้ยที่แบบว่าด้วยความที่ตัวของเขาอะเข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นอะมันเลยทำให้เขาเหมาะกับการเป็นกษัตริย์ที่ดีจากการที่ดวงตาของเขาเนี่ยแบบรับรู้ถึงความเจ็บปวดของผู้คนได้เขาเป็นคนที่ต้องเจอความแบบเกลียดชังมาตั้งแต่เด็กอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้เออรู้สึกแบบก็กินใจในฝั่งของจินซีมากๆเหมือนกันในขณะเดียวกันเฮดิสก็รักน้องมากๆถูกป่ะส่วนเบลเซบับกับเทสลาเองอ่ะเบลเซบับนี่แบบกูอยากตายอ่ะกูแบบกูต้องทำไงก็ได้ให้กูตายอ่ะแต่แบบเทสลาเองแม่งเป็นคนที่เท่ตรงที่ว่าแบบล่าสุดอย่างเงี้ยแม่งแบบจะแพ้อยู่แล้วจะตายอยู่แล้วถูกป่ะแล้วมันแบบเอออย่าเพิ่งหมดหวังมนุษย์เองเนี่ยหมดหวังไปหมดละเทสลาบอกฉันนึกออกแล้ววิธีในการที่จะเอาชนะตัวของแกได้แล้วแบบยังชื่นชมศัตรูด้วยคือเทสลาไม่ได้มองคนอื่นเป็นแบบคนเลวอะเทสลาไม่ได้มองอคติอะเทสลาแม่งเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นมากๆถูกไหมแบบโอ้ชมเทคนิคของเบลเซบับว่าเทคนิคแกสุดยอดมากเลยนะแล้วเทสลาเองเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่เอามาปรับใช้กับชีวิตของทุกคนได้เลยอะคือไม่ใช่แค่แบบเราบอกว่าเราไม่ยอมแพ้แล้วเราสู้ต่ออ่ะห้ามยอมแพ้นะอันนี้แม่งเป็นแบบ basic อะถูกว่าแบบพูดไปมึงมึงเท่านั้นนะบางทีเราไม่ยอมแพ้เราจะแพ้ก็ได้ถูกไหม หรือว่าแบบจินซีอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่นเราถึงจะแบบเป็นผู้ปกครองที่ดีได้อย่างเงี้ยเออคือมันก็แบบเรื่องจริงแหละแต่แบบว่ามันอาจจะไกลตัวหรือว่าแบบบางทีบางบางบางทีผมรู้สึกว่ามันอาจจะดึงดราม่าถูกไหมมันก็ดราม่าแหละแต่แบบโอเคมันก็เป็นข้อคิดที่ดีแต่เทสลารู้สึกว่าเป็นข้อคิดที่ไม่ค่อยมีคนแบบพูดเท่าไหร่แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแบบเป็นอะไรที่มันอยู่ใน bright side จริงๆอ่ะแบบทำให้เราแบบเออโลกสว่างขึ้นมาได้ทันทีแบบถ้าเราอยู่ในวิกฤตอย่างเงี้ยโอ้ฉันบอกว่าฉันจะแพ้แล้วฉันต้องสู้ต่อไปมันเหนื่อยนะเว้ยมันยากนะเว้ยหรือแบบโอ้โหให้ฉันเข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นนะบางทีเราก็ไม่สามารถไปแบบเข้าใจเขาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะเจ็บเรากับเจ็บเขามันอาจจะไม่เท่ากันแต่เทสลาแม่งแบบมีข้อคิดที่ดีมากนั่นก็คือทุกปัญหาไม่มีทางออกเว้ยแต่เราต้องมองหาวิธีทางแก้มันไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยกูไม่ยอมแพ้กูสักแต่จะสู้ไปเทสลาแม่งสังเกตเนี่ยแหละคือคุณสมบัติที่ดีของวิทยาศาสตร์ช่างสังเกตถูกไหมหาว่าอะไรมันเป็นแบบจุดบอดจุดอ่อนวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือเราเรียนรู้ธรรมชาติถูกไหมเราก็ตั้งโจทย์มาว่าเราอยากทำอะไรแล้วเราก็ค่อยๆแก้ปัญหาจากตรงนั้นไปเรื่อยๆซึ่งการแก้ปัญหาจริงๆอ่ะมันก็เป็นเหมือน เพนพอยต์หลักของมนุษย์นั่นแหละถูกป่ะมันก็เลยเกิดธุรกิจธุรกิจจริงๆมันก็คือการแก้ปัญหานั่นแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเทสลาแม่งเป็นคนที่แบบมองโลกได้ดีมากๆแล้วก็แบบเทสลาแม่งเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเหี้ยๆเว้ยคือแบบเทสลาแม่งบอกว่าอะไรเฮ้ยฉันอยากจะให้เทพกับมนุษย์ร่วมมือด้วยซ้ำหรือว่าแบบมนุษย์เนี่ยไม่หยุดยั้งหรอกมนุษย์เป็นสิ่งที่พัฒนาต่อไปเรื่อยๆผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าแบบตอนแรกเออรู้สึกว่ามันแบบเออ cliché อะแต่หลังๆก็เลยรู้สึกว่าแบบตกหลุมรักตัวละครนี้ไปเฉยเลยนะแล้วก็ไอ้คำพูดของตอนล่าสุดเนี่ยตอนเจ็ดสิบห้าที่บอกว่าเทสลาแม่งเหมาะสมที่สุดแล้วกับการที่เป็นมนุษย์ที่เหมาะสมกับคำว่ายอมจำนนน้อยที่สุดก็คือเป็นคนที่เหมาะกับคำว่าไม่ยอมแพ้ที่สุดแต่มันไม่ได้เป็นการไม่ยอมแพ้แบบดึงดันนะแบบโอ้กูวิ่งชนกำแพงร้อยรอบให้แม่งแบบแตกสักทีหนึ่งเทสลาแม่งคือแบบฉันทำวิธีหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวฉันลองวิธีสองวิธีสองไม่ได้เดี๋ยวลองวิธีสามวิธีสามไม่ได้เดี๋ยวลองวิธีสี่เราหาวิธีใหม่ไปเรื่อยๆผมก็เลยแบบเออชอบมากๆเลยแล้วแบบเทสลาพอทำอันนี้ไม่ได้ผลเดี๋ยวกูคิดหาวิธีใหม่มาจัดการมึงเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ผลเดี๋ยวกูคิดหาวิธีใหม่มาผมก็รู้สึกว่าแบบมันกลายเป็นเสน่ห์ที่ตัวละครอื่นไม่มีอะตัวละครอื่นส่วนใหญ่ในเรื่องนี้แม่งคือแบบดึงดันนะถูกว่าโอ้โหกูตีแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ตายเดี๋ยวกูกลับมาใหม่ตีแรงกว่าเดิมท่าแรงกว่าเดิมอะไรแบบนี้ถูกว่ามาแต่แบบท่าที่รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นใช้แต่กำลังกันทั้งคู่เลยคือไม่ว่าจะมีคำสอนอะไรอะทุกคู่อะมึงใช้กำลังซัดกันหมดเลยถูกไหมอาจจะมีแค่คู่แจ็คเดอะริปเปอร์กับเฮอร์คิวลิสอันเดียวอะแต่คู่นอกจากนั้นทั้งหมดเลยนะทุกคู่เลยไม่ว่าจะเป็นอะไรดอริโป้ถูกป่ะก็กำลังทั้งนั้นเลยโคจิโร่โปเซดอนก็กำลังทั้งนั้นอดัมกับโซซี่ก็โหกำลังแบบไม่รู้จะกำลังยังไงละไรเดนพาซิวะก็หมัดมืออย่างเดียวเลยโหซัดกันนัวเลยถูกป่ะหรือว่าแบบจินซีกับเฮดิสอย่างเงี้ยแม่งแบบ คือมึงใช้กำลังกันทุกอันอ่ะมันแบบมันมีแต่กำลังอ่ะมันเลยทำให้เทสลาแม่งกลายเป็นตัวละครที่น่าดูขึ้นมาตรงที่ว่าโอเค มันหาวิธีด้วยความฉลาดในการเอาชนะ มันเอาชนะศัตรูด้วยความแบบฉลาดนี่แหละ มันเลยแบบทำให้ผมรู้สึกหลงรักกับตัวละครเทสลามากเลยนะครับ คลิปนี้ผมหวังว่าหลายๆคนดูไปแล้วเนี่ยอาจจะแบบโดนเทสลาตกเหมือนกัน เพราะตอนแรกอะผมดูแล้วแบบโอ้เทสลามึงแบบมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่อะพูดตรงๆตอนแรกดูไม่ได้เท่ขนาดนั้น คือไอ้หล่อหล่อนะแต่แบบเออเบลเซบับมึงก็เท่ว่ะ แต่แบบว่าเออโดยรวมอะพอดูไปดูมากลายเป็นว่าตอนนี้อยู่ทีมแบบเทสลาล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือเบลเซบับมึงอยากตายใช่ไหมงั้นเดี๋ยวมึงแพ้ไปเลย มึงช่วยแพ้ทีเถอะเทสลากูจะได้ชนะนะครับผมแล้วเดี๋ยวคู่ต่อไปมนุษย์ค่อยไปแพ้ก็ได้ แต่โอเคถ้าเทสลาแม่งชนะคู่นี้นะ คู่ต่อไปมนุษย์แม่งแพ้ชัวร์ถูกว่าคือมึงจะแบบชนะอะไรรัวขนาดนั้นไม่ได้ มันต้องแบบว่ามีการเบรกกันบ้างนะครับผมและนี่ก็คงจะเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงตกหลุมรักเทสลานะแล้วก็คิดว่าเทสลาเนี่ยเป็นคนที่น่าเชียร์ที่สุดในมหาศึกคนชนเทพแล้วคือผมชอบความสร้างสรรค์ของตัวละครนั่นแหละโดยรวม แล้วก็ความที่แบบไม่ยอมแพ้โดยการคิดหาวิธีใหม่ๆเนี่ยคงจะเป็นแกนหลักๆที่ทำให้ผมหลงรักตัวละครตัวนี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Manga World บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ